โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับร้านสีนวล SPOOFER in the FiveM in the fucking in the Mister Beast in the Squid Game in the Roblox in the Minecraft in the Free Fire in the fucking นะครับ มีทุกอย่างในวงการเกม ก็อยู่กับร้านสีนวลนะครับผมก็คือวันนี้ผมจะมาแจก D L L นะครับ สะกดคำว่า D แล้วก็ L L นะครับก็คือเป็น D L L ของคนดังที่ดังที่สุดในโลก และก็โหดที่สุดในโลกนะครับผม ก็คือวิธีการใช้งานด้วยมันง่ายดายนะครับ ง่ายๆนะครับ คือแค่เราฉีดนะครับ เนี่ยครับ ผมก็จะมาแจกตัวนี้นะครับ ของ TeamSpeak ก็เป็นของคอบบ้านะครับ วิธีการ run นะครับ แค่เรา run นี่ขึ้นมานะครับ อ่า นี่นะครับ run ของบังเบนนะครับ เราก็เลื่อนมานะครับ แล้วเราก็คลิกขวานะครับ เนี่ย กดตัว M นะครับ inject D L L นะครับ แล้วก็เลือกอันนี้นะครับ แล้วกดฉีดปุ๊บ แล้วเราก็สามารถเข้าเกมแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปตอนผมเล่นกันนะครับ ที่คลิปรีวิวที่เขาเล่นกันนะครับ เอาง่ายๆนะครับ ซึ่งมันจะโหดแค่ไหนนะครับ ดูกันนะครับ แล้วก็ผมจะแจกไว้ใน Discord ของร้านสีนวล SPOOFER in the Five M in the Bitter Beat in the fucking ไฟ M นะครับ นี่นะครับผมแจกไว้นะครับ แจกไว้โคตรเยอะนะครับ คือผมก็งงกับผมนะว่าผมแจกขนาดนี้นะครับผม แต่พวกคุณก็ยังจะไม่เอากันนะครับ ผมก็งงกับประเทศไทยแลนด์ว่าจะ fucking กัมพูชา Cambodia scam นะครับ โอเคครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากได้ก็มาเอาเลยนะครับ นี่ครับ D L L นะครับ ของจริงแน่นอนนะครับ นี่ครับ ไม่ได้มีแค่นี้นะ มีอย่างอื่นด้วยนะครับ แค่ฉีดแล้วก็ใส่คีย์มั่วๆได้เลยนะครับ เพราะผ่านการแคคโปรแกรมมาเรียบร้อยนะครับผม ก็ ราชา